เรื่องบ้านหน้าอยู่สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ช่วงบ้านหน้าอยู่ในวันนี้นะคะออกอากาศเป็นเทปแรกเราก็จะมาถามอาจารย์กระทากันเลยค่ะปีนี้นะคะราศีใดมีเกณฑ์ที่จะโชคดีได้ขึ้นบ้านใหม่คะอาจารย์จริงๆแล้วทุกราศีเลยมีเกณฑ์จากดาวพฤหัสที่ยกย้ายเข้าสู่ราศีกลุ่มแต่ที่มีเกณฑ์มากที่สุดเลยคือชาวราศีกลุ่ม ชาวราศีมิถุนชาวราศีตุลสามราศีนี้โดดเด่นมากมีเกณฑ์ที่จะได้บ้านใหม่เร็วการเปลี่ยนบ้านการโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือแม้แต่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอนุมัติวงเงินสำหรับคนที่ขอยื่นกู้มีเกณฑ์ที่สำเร็จดีอีกสามราศีเลยก็คือชาวราศีพิจิกชาวราศีมีนแล้วก็ชาวราศีกรกฎท่วงกลางปีไปแล้ว แต่ว่าได้โยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงอาจจะยังไม่เจอบ้านที่ถูกใจราคายังไม่ได้หรือได้แล้วอาจจะเรื่องการยื่นกู้การเซ็นเอกสารอาจจะเลื่อนล่าช้าหรือกําลังรองเงินอยู่มีเกณฑ์สําเร็จ6ราศีนี้มีเกณฑ์ที่จะได้บ้านในปีนี้มากที่สุดไม่ต้องกังวลน,นะทุกราศีสามารถ มีบ้านได้มีคาถาคาถาเด็ดเคล็ดลับดีๆที่จะได้บ้านรวดเร็วมาฝ่ากทำบุญกับคนที่เขาไร้บ้านเช่นคนจรจาดเด็กกําพร้าบ้านพักคนชราอันนี้ก็จะเป็นการส่งพลังบุญให้กับเราให้เราได้บ้านเร็วขึ้นแบบนี้อาจารย์พอจะมีคำแนะนำในการที่จะเลือกซื้อบ้านแบบไหนยังไงทั้ง12ราศีเลยต้องฟังยังไงคะอาจารย์พลังของฮวงจุ้ยเนี่ยก็คือพลังของธรรมชาติ ดวงดาวและวก็จัก,กรวาลเชื่อกันว่าดินน้ำลมไฟและวก็ธาตุทั้งห้าคือน้ำไม้ไฟดินทองส่งอิทธิพลกับผู้ที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นการจัดบ้านเนี่ยต้องดูที่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของทำเลเราต้องเลือกทำเลที่สะดวกสบายเดินทางได้สะดวกตั้งอยู่บนพื้นดินที่มีพลังที่ดีบแบรนด์ของบ้าน เราจะต้องเลือกแบรนด์บ้านที่มีความน่าเชื่อถือ,อเราดูแบรนด์แล้วแบรนด์ก็ดีทําเลก็ดีไลฟ์สไตล์ของบ้านโอ้ชอบมากเลยปัญน,นี่เลยอาจารย์ตังในกระเป๋าค่ะอาจารย์ตังในกระเป๋าไม่พอทํายังไงดีคะง่ายมากเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีธนาคารหลากหลายที่อย่างทอสอสเนี่ยเขาก็มีเช่นอาจจะดอกเบีย้ยเนี่ยได้ลดพิเศษการอนุมัติวงเงินก็อาจจะรวดเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นติดตามแคมเปญต่างๆนี้ ได้เลยหอเชื่อว่าหลายหลายท่านเนี่ยมาเลือกบ้านแล้วอ่ะก็จะต้องมีคําถามนะเอ๊ะห้องนอนแบบไหนจะเหมาะกับเราเราควรจะปลูกต้นไม้อะไรห้ามพลาดค่ะเพราะว่าทุกๆอาทิตย์เราจะมาอัปเดตข้อมูลแบบนี้กันสําหรับวันนี้ค่ะขอขอบคุณอาจารย์คาาค่ะขอบคุณครับ